แคนะคะ ถ้าเป็นเรื่องราวของชีวิตนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอายุแตะ 60 ปี เขาก็จะเรียกเราว่าเป็นอะไรคะ เป็นผู้สูงอายุนะคะ ตามกฎหมายพรบผู้สูงอายุแห่งชาตินะคะ ปี 2564 ระบุว่าประเทศไทยนะคะ ถ้าท่านใดอายุ 60 ปี ถือว่าเป็นผู้สูงอายุนะคะ แต่ว่าพวกเราจะบอกว่าวัย 60 ปีนี้เป็นวัยอะไรคะ วัยแรกแย้มนะคะ เราก็จะบอกเป็นวัยแรกแย้มนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอายุแตะ 70 ปีนะคะ แตะ 70 ปี ก็ถือว่าเราเป็นวัยที่เป็นดอกไม้บานนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เป็นวันที่ดอกไม้ แห่งความสูงวัยเบ่งบานนะคะ แล้วก็เราก็จะก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ สำหรับบ้านบางแคนะคะ วันนี้เนี่ยได้คุณูปการอย่างยิ่งนะคะ จากท่านอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย คือท่านจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ ท่านเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์อย่างมากนะคะ ท่านบอกว่าต้องมีสถานดูแลผู้สูงอายุนะคะ ในตรงนั้นเนี่ยท่านบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอายุแล้วเราจะต้องไม่อะไรคะ ไม่ลำบากนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่ท่านดำริให้มีการตั้งสถานสงเคราะห์ดูแลผู้สูงอายุที่อายุ 60 ปีขึ้นไป แล้วไม่อาจจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะคะ บางทีท่านอาจจะอยู่กับครอบครัวแล้วก็ไม่ค่อยสบายอกสบายใจก็มาอยู่บ้านบางแคแล้วเป็นไงคะ สบายใจมีความสุขนะคะ ก็เลยมาอยู่ที่เรา หรือไม่นะคะ ก็จะมีผู้สูงอายุอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ลูกหลานไม่สามารถดูแลได้นะคะ ลูกหลานก็มาฝากผู้สูงอายุไว้กับเรา ดังนั้นทุกครั้งที่เวลาที่ตัวหนูเองนะคะ ไปในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุทุกที่นะคะ เราก็จะไปบอกกับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะว่า สิ่งที่เราทำอยู่นั้นเป็นโอกาสนะคะ โอกาสอะไรบ้างคะ เราก็จะบอกเจ้าหน้าที่เราว่าไม่มีหน่วยงานไหนนะ ที่เราได้ดูแลชีวิต บั้นปลายส่งท่านจนถึงวาระสุดท้ายนะคะ ไม่มีหน่วยงานไหนนะคะ ที่จะทำให้เราได้ทำบุญทุกวันตั้งแต่เช้า โดยที่เราได้เงินเดือนด้วยนะคะ ดูสิคะคนอื่นนะถ้าเขาอยากจะทำบุญเขาต้องเป็นยังไงคะ ต้องเดินมาหาเรานะ เพื่อที่จะมาทำบุญกับเราเนาะหรือเดินไปที่วัดเพื่อที่จะไปเสียสละเรื่องเงิน หรือว่าเรื่องสิ่งต่างๆ เพื่อที่จะไปทำบุญหรือทำทาน แต่เจ้าหน้าที่ของเราเป็นโอกาสอย่างมากที่ได้ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเรามาดูแลผู้สูงอายุด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ แล้วก็ดูแลผู้สูงอายุด้วยความที่อยากให้ท่านน่ะมีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้ทานอาหารอร่อยนะคะ ยังมีมิติของการดำรงชีวิตที่ดีอยู่ เช่น หูยังดีอยู่นะคะ ตาก็ยังมองเห็นด้วยดี สมองยังดี จมูกยังได้กลิ่นดี แล้วก็ปากยังรับรสชาติที่ดี แล้วที่สำคัญก็คือจิตใจนะคะ ก็ยังมี จิตใจที่ประเสริฐนะคะ แล้วทำให้ผู้สูงอายุของเราอายุยืนยาวมากนะคะ